ฟืนไฟต้องระวังแล้วพายุฝนนะครับหรือบางทีเราเห็นคลิปเนี่ยเอ๊ะสักพักหนึ่งเสาไฟฟ้ามันโค่นล้มลงมามีสายไฟเนี่ยขาดแล้วก็พาดลงมาอันนี้แหละครับอันตรายเหลือเกินกู้ภัยเขาบอกว่าเกือบแล้วนะครับเป็นวินาทีชีวิตจริงๆเพราะเขาไม่รู้เลยนะครับว่าสายไฟมันพาดตกลงมาที่พื้นแล้วก็ขาดเสียงระเบิดดังตุ้มสักพักหนึ่งประกายไฟลุกขึ้นแบบนี้ดูคลิปครับ
อืม อา ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยคุณผู้ชมครั้บตอนแรกเนี่ยเสียงตุ้มใหญ่เลยนะ
โอ อืม
เห็นเหมือนนกมันบินนี่นี่นี่นกมันตกใจนะเกาะ
ค่ะ ค่ะ
สายไฟอยู่แล้วก็บินไปนะครับงูนี่ฮะ สายไฟมันจิ้มลงมาที่พื้นจังหวะที่จิ้มลงมาที่พื้นด้านในมันมีไฟฟ้าอยู่อะ
ค่ะ เออ
แล้วประกายไฟก็ลุกขึ้นมาเนี่ยฮะโอ้โหแบบนี้เลยโอ้โหเกือบไปแล้วนะ
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องอยู่ใกล้ๆนะครับนี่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  อันตรายมากครับนี่เป็นวินาทีชีวิตนะครับตอนที่คลิปวงจรปิดบริเวณร้านขายสกูตเตอร์ไฟฟ้าริมถนนสายนครหลวงภาชีพื้นที่หมู่ห้าตำบลภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจับภาพเอาไว้ได้ สายไฟฟ้าแรงสูงมันขาดแล้วก็ตกลงพื้นไฟเนี่ยลุกขึ้นมาครับแล้วจังหวะที่รถของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปถึงก็ไปเหยียบสายไฟฟ้าแรงสูงแล้วเกิดระเบิดตุ้ม สามครั้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่อยู่จุดเกิดเหตุวิ่งหนีตายกันจ้าละวันไปแบบคนละทิศคนละทางเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับล่าสุดครับผู้สื่อข่าวข่าวใหญ่เดินทางไปจุดเกิดเหตุนะครับพบกับนายศิวภาคสังสำราญอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นกู้ภัย สามศูนย์หนึ่ง จุดภาชีนี่แหละคนในคลิปเลยเขาพาไปชี้จุดดูร่องรอยของแรงระเบิดโอ้โหเห็นคราบบนถนนไหมครับ
ค่ะ
สีดำๆแบบนี้หนักเลยนะครับนี่ฮะทำให้พื้นถนนคอนกรีตมันแตกร้าวเป็นวงกว้างเศษต่างๆเศษดินเศษปูนเนี่ยแตกกระจายเกลื่อนพื้นแล้วเล่าวินาทีเกิดเหตุบอกเหตุมันเกิดช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ตนเองรับแจ้งจากเจ้าของร้านบอกมีเหตุไฟไหม้เสาไฟฟ้าแรงสูงขาดก็เลยเดินทางมาจุดเกิดเหตุแล้วก็พบว่าบริเวณเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันเกิดไฟลุกขึ้นเจ้าของร้านชาวบ้านช่วยกันเอาถังดับเพลิงมาฉีดพ่นนะครับจนมันเหลือแต่กลุ่มควันส่วนสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันขาดตกลงมาที่พื้นถนนก็นำรถกู้ภัยมาจอดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังป้องกันอุบัติเหตุคือเหมือนกั้นไว้ก่อนไง
เออ
อ่ะเดี๋ยวกลัวคนจะเดินมาเกิดอันตรายนะครับแล้วก็ประสานรถน้ำดับเพลิงของเทศบาลภาชีเนี่ยมาดับครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาดับไฟต่อตอนนั้นเนี่ยยืนรออยู่หน้าร้านขายสกูตเตอร์ไฟฟ้าจังหวะรถดับเพลิงมาถึงนี่ฮะ มองไม่เห็นสายไฟฟ้าแรงสูงที่มันขาดตกอยู่ที่พื้นถนนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เหยียบจนเกิดระเบิดดังขึ้นแล้วไฟเนี่ยก็ลุกโชนขึ้นมาโอ้นี่นี่นี่จังหวะที่รถเหยียบเห็นล้อเนี่ยรถเคลื่อนผ่านไปแล้วประกายไฟก็ลุกขึ้นมาแบบนี้ฝากเตือนทุกคนเลยนะครับขนาดตนเองเนี่ยเป็นกู้ภัยยังเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ
ระทึกจริงๆอ่ะลองฟังเสียงครับ
ขาดแล้วหรือยังหรือว่ามันขาด
มันขาด
มันขาดออกจากกันใช่ไหม
ใช่มันขาดจากกันมันอยู่ตรงนู้นเส้นหนึ่งกันน่ะนะตกนู้นเส้นหนึ่งแล้วมาอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็คือมันขาดของนั้นแล้วรถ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 น้ำมา
รถน้ำมาเหยียบ
เหยียบสายเหรอสายไฟอ๋อ
เหยียบสายใช่แล้วมันมันน่าจะมีฉนวนอยู่ไงมันเลยเหยียบแล้วระเบิดตุ้มกระเด็นเข้าไปนี่
อ๋อ โชคดีรถไม่ระเบิดนะ
ไปไปรูเลยเหรอ
เนี่ยเป็นรูเลยเนี่ยรูเด็หินกระเด็นผมนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะนั่งดูเลยนั่งนั่งนั่งรอการไฟฟ้า
ความแรง อันนี้ก็คือในคลิปเลยใช่ไหมคนในคลิปใช่ไหมอ๋อ
ในคลิปเลยใช่ครับขนาดว่าเราเป็นกู้ภัยเราเรายัง ไม่ทันระวังตัวถ้าเราอยู่ใกล้อีกหน่อยอีกสักเมตรอาจจะ
อาจจะไม่มี
ใช่อาจจะใช่อาจจะเสียชีวิตได้ใช่ครับมันมันผมมันรุนแรงมากเลยนะ
ชีวิตจริง
กระโดดหนีแบบ นี่มากเลยครับ แรง
เอาเจ้าของร้านนะครับนางสาวปุ๋มอายุสามสิบเก้าปีเนี่ยบอกว่ารู้สึกกลัวครับเป็นผมผมก็กลัวนะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสาเหตุเพลิงไหม้เสาไฟฟ้าแรงสูงก่อนหน้านี้นกขึ้นไปทำรังอ๋อนกทำรังอยู่แล้วเกิดไฟช็อตแล้วก็ระเบิดนะครับแต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าทุกครั้งเกิดไฟลุกท่วมคนในร้านก็ตกใจวิ่งออกมาดูพอจังหวะออกมาดูนิดเดียวอ่ะเกือบชะตาขาดแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ไฟอะค่ะ มันตกลงมาเลยนะคะ
อ่าตกตรงไหนอ่ะ
มันตกตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อตรงนี้เลยอ๋อ
ใช่ ใช่ แล้วมันมีคลิปสายไฟมันตกลงมาเลย ลงมาแล้วพอดีว่า พอดีว่ามีพี่เขาตะโกนออกมาบอกว่าไฟอะมันลุก ไฟมันลุกตรงนี้แล้วพอดีว่า ก็เหมือนบางคนก็จะเข้าไปดูสายไฟตรงนี้ใช่แล้วอยู่ๆมันก็
บึ๊บเลย
ปึ๊บเลยเนาะใช่
โอ้นี่แหละครับอันตรายเนาะหลังเกิดเหตุนะครับการไฟฟ้าก็มาตัดกระแสไฟฟ้าครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาบอกว่าเนี่ยยังดีหน่อยฉีดน้ำดับได้ทันนะครับไม่ลุกลามไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเราโทรสอบถามกับการไฟฟ้าดูนะครับเขาบอกว่ากรณีของเสาปูนที่มันล้มลงหรือเสาปูนที่มันมีไฟฟ้าอยู่สายไฟอยู่แล้วถ้าหากว่าขาดลงกับพื้นอันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าอย่าอยู่ใกล้เพราะว่าสายไฟจิ้มลงพื้นปุ๊บมีประกายไฟแน่นอน
ค่ะ
บอกเลยนะฮะโอ้ยใกล้ตัวนะ
เออ งั้นเหตุการณ์นี้เนี่ย
อันตราย
คนที่เขาอยู่แถวนั้นพอเจอเหตุการณ์สายไฟมันร่วงลงมาเขาอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้
ครับ ใช่
นะคะด้วยความไม่รู้ด้วย
ถูกต้อง
ตอนนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องหาอะไรมาขวางกั้นไว้ก่อน
เพราะว่าไม่รู้ว่าเอ้ยแต่ละที่แต่ละจุดมันจะมีนกเข้าไปทำรังเยอะไหมแล้วสายไฟฟ้าที่จู่ๆมันขาดลงมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ